ตกลงคุณจะให้ฉันทำยังไง เงินขาดไปเป็น10 ล้าน โครงการขยายรายธุรกิจของเราก็ต้องหยุดชะงักทำอะไรไม่ได้สักอย่าง
ตุไม่ต้องห่วงหรอกนะถึงไงไอ้วรภัทรมันต้องรับผิดชอบโครงการนี้อยู่แล้ว
นี่ตกลงใจคอคุณจะให้ฉันรอเงินส่งดอกของมันอย่างนั้นเนี่ยเหรอฮะ ชาตินี้เมื่อไหร่จะครบ แล้วถ้าเกิดมันเบี้ยวขึ้นมาคุณจะให้ฉันทำยังไง
นี่จะมาใส่อารมณ์ทำไมล่ะยายหมวย มันจะมาเบี้ยวได้ไงมันรู้ว่าฉันเป็นคนยังไงแล้วตอนนี้นะพวกของเราก็จับตาดูพวกพ้อยวรภัทรอยู่ถ้าเคยวรภัทรขยับตัวเมื่อไหร่เราจับตัวมันได้แน่นอน
แต่ธุรกิจของเรามันรออะไรไม่ได้อีกแล้วนะ นี่ฉันเพิ่งรู้มาว่าไอ้บริษัทคู่แข่งของเรามันจะเปิดตัวสินค้าที่เหมือนกับของเราเดือนหน้านี้ ถ้าเรายังหาเงินมาไม่ได้แล้วก็ ดีไม่ดีเราจะได้เจ๊งเจ๊งมากกว่าที่ไอ้วรภัทรมันเอาไปซะอีก
ฉันรู้แล้วฉันอยู่ในวงการนี้มามากกว่า20 ปีแล้วไม่ยอมให้เด็กเมื่อวันซืนมาทำลายง่ายๆหรอกนะ แล้วข้อสำคัญนะ เรายังมีเงินทุนสำรองอยู่อีก
อะไรนะ นี่คุณจะใช้บริการของมันอีกแล้วเหรอ
แล้วมีวิธีไหนที่กว่านี้อีกไหม
ไม่
สวัสดีครับผมอบตรูปหล่อครับ
สวัสดีครับ ศักดิ์ชัยครับ <laughs> จำผมได้ไหมครับ
โอ้ย ฟังเสียงฮัลโหลก็จำได้แล้วคุณศักดิ์ชัยจำได้เสมอแหละ คุณลูกค้าคนสำคัญเลยอ่ะทำไมผมจะจำไม่ได้ ว่าแต่ถามหน่อยนะโทรมาคราวนี้นี่มีธุระเรื่องเงินเงินทองทองอีกแล้วใช่ไหม
ท่านอบต ท่านช่างรู้ใจผมจริงๆเลยไม่เคยทำให้ผมผิดหวังแม้แต่ครั้งเดียว
<laughs> ก็คุณเครดิตดี ผมก็เลยให้เครดิตไม่อั้นไง แต่ว่าคราวนี้เนี่ยผมกำลังมีเรื่องยุ่งๆอยู่ทางนี้นะ ฉะนั้นถ้าให้ดีเนี่ยผมว่าคุณมาพบผมที่นี่ดีกว่านะ
เอ๊ ยุ่งอะไรอยู่เอ่ยยุ่งนับเงินหรือเปล่าเอ่ย
<laughs> ไม่ถึงขนาดนั้น ก็กำลังยุ่งไอ้คนบ้านนอกอยู่ พูดไปคุณก็ไม่รู้จักชื่อหรอก เพราะฉะนั้นคุณมาพบผมที่นี่กันแล้วกัน ตกลงตามนี้นะ แล้วเจอกัน สวัสดี <laughs> เศรษฐีเงินหมุนเอ้ย แม่หมุนไปก็หมุนมา หมุนมาหาข้าทุกที
เย่ เฮ้ ไอ้มันนอก เอ้ยปลาแค่เนี่ย ประเคนเงินให้แทบไม่ทัน
เฮ้ย โอ้ยตื่นขึ้นมาก็หิวเว้ย มีใครอยู่ไหม ยู เบบี้ บุญเกิด มีใครอยู่เปล่า มีใครอยู่เปล่า เฮ้ย ยู มีใครอยู่ไหม อะไรเว้ย คนบ้านนอกนั้นมันตื่นเช้าจังเว้ยมันไปทำอะไรกันนะ สวนตาล ตายจริงถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะเราจะต้องรีบไปเป็นเมียกำมะลอของไอ้บุญเกิดมันสิ โอ้ยช้าเลยเว้ย น้าชมพู่ น้าชมพู่แล้วรีบตื่นแล้วน้าชมพู่
เต็มไหมจ๊ะ ถ้างั้นเดี๋ยวไปวางตรงนู้นเลยนะป้านะ น้าล้วน
จ้า
เดี๋ยววันนี้น้าล้วนดูน้ำตาลสดหน่อยนะจ๊ะนี่เก็บลงมาหมดยัง
จ้ะ เหลืออีกพวงจ้ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวพอเก็บลงมาแล้วให้ใครไปจุดเตารอไว้เลยนะเดี๋ยวเราจะได้เคี่ยวกันนะ
หวาน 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 แสนหวาน แสนหวานแสนหวานแสนหวานหยุดก่อนนะฉันมีเรื่องจะคุยกับเธอแสนหวาน
ฉันไม่ฟัง ฉันมีงานที่ต้องทำอีกตั้งเยอะ ฉันไม่มีเวลามาฟังเรื่องไร้สาระจากนายหรอกนะ
แต่ครั้งนี้เธอต้องฟังฉัน แสนหวานฟังฉันนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนั้นนะแสนหวาน ฉันไม่ได้รักเขานะแสนหวาน
แล้วนายมาบอกฉันทำไม ถ้ามันเป็นความจริงนายก็ไปบอกเขาสิ กล้าไหมล่ะ
บุญเกิดเบบี้ ทำอะไรอยู่คะ อุ้ย เตี้ย ทำอะไรกันคะ
เธอมาก็ดีแล้ว บุญเกิดเขามีเรื่องอยากจะบอกเธอนะ
อุ๊ย
บอกเขาสิ
มีเรื่องอะไรคะบุญเกิดบอกลุงสิ มีอะไรคะบอกลุงสิคะบุญ
บอกสิ
อะไร บอกสิ
ไม่มีอะไรอ่ะ
เฮ้ย มีอะไร
ทีหลัง ถ้าเรื่องอะไรที่มันไม่เป็นความจริง อย่าพูด ฉันเกลียดคนโกหกนายได้ยินไหมว่าฉันเกลียดคนโกหก
แสนหวานแสนหวานแสนหวาน
ไปไหนล่ะ
แสนหวานฟังฉันก่อน
จะไปไหนล่ะคะ
นี่เธอปล่อยฉันนี่
ไม่
หลบไปหลบไป
ไม่ไม่หลบไม่หลบ
หลบไป
บุญเกิดเบบี้
แสนหวาน
บุญเกิดเบบี้จะไปไหน ดาวลุง มีเรื่องอะไรกันเหรอ ไม่มีอะไรหรอก เฮ้ยนี่ไอ้ชมพู่ฮะ ไปเดินเล่นดูสวนตาลของไอ้บุญเกิดกันป่ะ ไปดิไปดิตรงนู้นตรงนู้นไปเร็ว คอยดูนะ ฉันจะไม่พูดกับนายอีกเลยหน้านายฉันก็จะไม่มอง ตามมาทำไม ทำไมไม่อยู่กับแฟนนายล่ะ
ฉันไม่ได้อยากอยู่กับเขา
ลับหลังเขานายก็พูดได้นี่นะ ต่อหน้าเขาฉันไม่เห็นนายจะกล้าพูดเลยสักอย่าง นายคงจะเกรงใจเขามากสินะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะแสนหวาน
แต่ก็โอเคแล้วแหละ นายกับเขามันก็ดูเหมาะสมกันดี
แสนหวานฟังนะ
ฉันไม่ฟัง ฉันไม่อยากจะฟังคำโกหกอะไรของนายอีกต่อไปแล้ว
แสนหวาน ถ้าฉันบอกความจริงกับเธอได้เนี่ยฉันบอกไปแล้ว แต่ มันยังไม่ถึงเวลา
นายมัวแต่รออะไรอยู่ หรือว่าเดี๋ยวนี้นายไม่ไว้ใจฉันแล้ว
ทำไมเธอพูดอย่างนี้แสนหวาน ฉันไม่เคยคิดอย่างนั้นเลยนะ ฉันบอกเธอไปแล้วไงว่า ถ้าฉันบอกความจริงกับเธอได้ฉันบอกไปแล้ว แต่ เอาไว้สักวันหนึ่ง เธอจะรู้เองอะ ฉันขอโทษนะ
อะไรของนายนะบุญเกิด นายมีความลับอะไรปิดบังฉันนักหนา